ต่อให้คุณคิดว่าความคิดของคุณดี ยังไงก็ส่งผลกระทบต่อคนอื่น คุณจะมองผมว่าผม toxic ผมเองก็จะมองว่าคุณ toxic เหมือนกัน แล้วใคร toxic
Welcome to Everything Everywhere Podcast.
ขอต้อนรับสู่รายการ Everything Everywhere Podcast นะครับ ใน EP นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงวิธีการรับมือกับคน toxic นะครับ ผมได้ชวนพี่หยางมาอีกแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
EP นี้เนี่ยอยากจะให้พี่หยางลองให้คำนิยามกับคน toxic ได้ไหมครับ
ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของคน toxic หรือว่าความ
ครับ
toxic เนี่ย ผมอาจจะบอกไม่ได้นะว่า มันใครเป็นคนนิยามคำนี้ออกมาแต่ผมพอจะอธิบายเกี่ยวกับ
อืม
character วิธีการรับมือแล้วการเข้าใจ เกี่ยวกับคำคำนี้หรือว่าคำว่า toxic คำ toxic ถ้าเกิดแปลตรงๆเนี่ยมันก็คือ
สารพิษ
ใช่ มันเป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่มันแสลง
จริง จริงๆผมทราบคำนี้มาจากการเล่นเกม เพราะว่าเวลาใคร ปั่นประสาทอะไรในเกมหรือ <laughs> อะไรอะเขาจะบอกว่า you toxic นะอะไรอะใช่ประมาณนั้น
ก็คือมันเหมือนเป็นปัญหา
ครับ
ในสิ่งแวดล้อมตรงนั้นหรือว่าตรงนั้น
อืม
เหมือนคุณเป็นไวรัสบางตัวที่ทำให้ตรงนั้นมัน ล่มอ่ะ ใช่ป่ะในตัว
อืมคือมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยใช่ไหม
ก็น่าจะไม่ใช่สิ่งที่ดีนะจากคำเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสิ่งที่ดีเขาน่าจะเรียกคุณว่าเป็นฮีโร่มากกว่าเป็นอะไรที่แบบเป็น
อืม
king อะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีไหม toxic hero
ยังไม่เคยได้ยินนะครับผม
ครับ
หรือคุณจะป่วนจนกระทั่งทุกอย่างมันดีขึ้นหรือเปล่า ป่วนจนแบบสถานการณ์หรือแก้ปัญหาอะไรบางอย่างได้อาจจะมีก็ได้
อ่า
ถือว่าแต่ถ้าเกิดว่าจะนิยามว่าเราจะเข้าใจเกี่ยวกับคนที่เป็น
ครับ
toxic ได้ยังไงผมมีคำนิยามที่มันสามารถจะครอบทั้งหมดได้เลย
ครับ
เพราะว่ามันไม่มีดีไม่มีไม่ดีดีสำหรับคุณอาจจะไม่ดีสำหรับคนอื่นก็ได้ ถูกไหม
อ่ะจริงจริง
แต่ถ้าเกิดว่าจะนิยามมันจริงๆมันคือความแตกต่าง ถ้าเกิดผมคิดต่างจากคุณปุ๊บ
ครับ
คุณอาจจะมองผมว่าผม toxic ก็ได้ เพราะว่าเราคิดต่างสิ่งที่เราจะพูดก็ไม่เหมือนกันแหละอีกคนนึงเขาไม่คิดเหมือนเราหรือเห็นต่างอ่ะ
ครับ
เราก็มักจะมองคนคนนั้นว่าเขาเป็นคน toxic
อืม
เราจะมองแบบนั้นคุณให้คุณค่ากับเวลามาก
อืม
แต่ผมไม่ให้คุณค่ากับเวลาเลย คุณให้คุณค่ากับความพยายามและความทุ่มเทผมให้คุณค่ากับผลลัพธ์เพียงอย่างเดียวเราคิดต่างถูกปะ
ต่างครับ
คุณคิดว่าคุณกับผมจะมีปัญหากันไหมถ้าเราทำงานด้วยกัน
อืม มี
แน่นอน
อืม
คุณจะมองผมว่าผม toxic ผมเองก็จะมองว่าคุณ toxic เหมือนกันแล้วใคร toxic มันไม่มีอ่ะมันแค่คือความแตกต่างบางอย่าง
อืม
จากค่านิยมจากคุณค่าจากความคิดจากความรู้สึกต่อสิ่งต่างๆที่มันต่างกันและมันถูกแสดงออกมาในรูปแบบของพฤติกรรม
ครับ ครับ
ของการกระทำหรือว่าเชิงการสื่อสารด้วยที่พอมันขัดแย้งกันเมื่อไหร่คุณจะไม่ชอบอีกคนหนึ่งแน่ๆคุณเลยเรียกนิยามนั้นว่า
อื ม
toxic เหมือนที่คุณบอกอ่ะพอคุณเล่นเกม
ครับ
ทุกคนอาจจะมีความตั้งใจอาจจะเล่นเพื่อความสนุกก็จริงแต่เขาก็อยากได้ผลลัพธ์ที่ดีแต่คุณดันเล่นโยนเลย
ใช่ ใช่ อ่า
มันเป็นความต้องการที่ต่างกันในการเล่นเกมต่อให้คุณจะเล่นเกมเดียวกันแต่ความต้องการหรือวัตถุประสงค์ในการเล่นมันต่างกันเนี่ยเขาเลยโยนคำว่า toxic ให้กับคุณแต่ถามว่าคุณเป็นคน toxic หรือเปล่าคุณอาจจะมองตัวเอง toxic ก็ได้นะตอนนั้นอ่ะเพราะคุณรู้ตัวว่าคุณโยนแล้วคุณไม่ตั้งใจแล้วคุณก็รู้ว่าคนอื่นเขาไม่เล่นแบบนี้
อืม ครับ
แต่คุณก็ยังทำแบบนั้นอยู่ทำให้การ toxic ตัวที่มันจะมานิยามมันแล้วชัดเจนที่สุดผมคิดว่ามันคือความแตกต่าง แต่ความแตกต่างก็ไม่เสมอไปที่คุณจะต้องเกลียดอีกคนนึง
ครับ
จริงปะ เราเคารพในความแตกต่างได้ แต่เราหาจุดเชื่อมในความแตกต่างนั้นได้หรือเปล่าถ้าคุณหาจุดเชื่อมได้ คุณจะไม่เกลียดกัน คุณจะเข้าใจ แล้วคุณจะหาจุดลงเพื่อให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการผมได้ในสิ่งที่ผมต้องการต่อให้เราคิดต่างกัน
อืม
แล้วคำว่า toxic ก็จะไม่มี
แล้วการรับมือกับคน toxic อะครับ
เราต้องถามก่อนว่าคุณจะรับมือแบบไหนรับมือในแบบที่ว่าคุณจะรอดหรือคุณต้องการจะช่วยเขาด้วย เพราะเขาคิดต่างกับคุณไง คุณมั่นใจในความคิดของตัวเองมากแล้วคุณคิดว่าการคิดแบบนี้มันดีคุณอยากจะให้เขามีความคิดแบบเดียวกับคุณเพื่อให้เขาได้มีชีวิตเหมือนกับคุณ
อืม อืม ครับ อื
แต่ถามว่าจำเป็นไหม
มไม่จำเป็น
ผมไม่รู้
อ๋อ
ดังนั้นการช่วยหรือว่าการรับมือ มันมีรูปแบบต้องเข้าใจสถานการณ์ก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา วิธีที่ดีที่สุดและเรียบง่ายที่สุด
อืม ครับ
คือการไม่อยู่กับคนเหล่านั้น
อืม
แต่คุณต้องระวังนะถ้าคุณใช้วิธีนี้บ่อยๆมันไม่ต่างกับการหนีอ่ะ
ครับ
คุณเจอคนแบบนี้ ที่เขาทำกับคุณแบบนี้
ครับ
เขาคิดต่างกับคุณแบบนี้แล้วคุณก็รู้สึกกับเขาบางอย่างที่มันไม่ดี วิธีการรับมือของคุณคือการหนีเลิกคบกับเขาแล้วคุณก็ไปหาสิ่งแวดล้อมใหม่
ครับ
คุณลองสำรวจชีวิตของคุณดีๆคุณเคยเจอคนที่คุณไม่ชอบ
ครับ
แล้วคุณก็หนีจากเขา พอคุณไปอยู่ที่ใหม่ คุณจะเจอคนเดิม คนที่มีนิสัยและ character ที่ทำกับคุณแบบเดิมเช่น คุณรู้สึกคุณอยู่ที่เดิม
อืม
คุณโดนเอาเปรียบอ่ะ คุณว่าคนแบบนี้อยู่ด้วยไม่ได้มัน toxic มาก
อืม
คุณเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้
ครับ
ไม่เคยเห็นหัวเราเลย
อืม
เข้าใจปะ
ครับ
คุณเจอคนแบบนี้คุณรับมือกับเขาโดยการที่คุณเลิกคบเขาและไม่ยุ่งกับเขามันก็ถูกได้นะโอเคมากเลยคุณหนีออกไป
ครับ
แน่นอนว่าชีวิตคุณไปเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆคุณจะเจอคนแบบเดิมเลย
อืม
แต่มันมาในรูปแบบของมนุษย์อีกร่างหนึ่งเท่านั้นเอง
อ๋อมันเหมือนกับการที่เราหนีปัญหาไปเรื่อยๆมากกว่าที่จะอยู่ตรงนั้นแล้ว
ใช่ อยู่ตรงนั้นเผชิญหน้าเรียนรู้แล้ว
มีเวที่จะ อืม
พยายามที่จะรับมือกับสิ่งนั้นอาจจะไม่ต้อง 100% หรือเปลี่ยนแปลงเขาก็ได้ แต่คุณเรียนรู้กับสิ่งที่เรียกว่าความแตกต่างคนมันมีทั้งดีไม่ดี
อืม
เขามาเอาเปรียบคุณเขามาโกงคุณ
ครับ
เขามาพูดลับหลังคุณในเรื่องที่ไม่ดี ผมถามคุณ ใครสอนเรา ว่ามีใครบางคนทำไม่ดีกับเราแล้วเราต้องรู้สึกโกรธด้วย ไม่เคยมีใครสอนเราเลยนะ แต่นั่นมันเป็นเหมือน automatic ที่แบบ เราต้องทำแบบนั้นกับเขาคนนั้น
ครับ
เขาทำไม่ดีกับเราต้องเกลียดเขา จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นนะ แล้วต้องรู้สึกดีเลยเหรอพี่หยางไม่ คุณแค่รู้ตัวว่ามันเกิดขึ้นก็พอ คุณไม่ต้องรู้สึกแย่กับมันเพราะคุณรู้สึกแย่คนที่จะไปก่อนคือคุณแย่คือคุณการหนีไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้หรือว่าการออกจากสิ่งแวดล้อมนั้นนะ
อืม ครับ
แต่ผลพลอยได้ของการทำแบบนั้นถ้าทุกคนคิดแบบเนี้ยคุณจะไม่เจอสังคมดีๆเหลืออยู่เลย ทุกสังคมจะแย่หมด พอทุกคนไม่เคยที่จะเข้าไปจัดการเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงบางอย่าง
ครับ อืม
พอก็เจอปุ๊บ ฉันหันหลังแล้วก็หนีอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็หนีไปหนีไปแล้ววันหนึ่งคุณก็จะมาเจอซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่มัน toxic มันคือความต่างถูกไหมแต่มันต่างในอะไรล่ะถ้าเกิดจะพูดแบบนี้มันก็ลอยเกินไปมันต้องจับต้องได้
ครับ อืม
ก็คือความคิดไงก็คือการกระทำบางอย่างไง ที่เขาขัดแย้งกับคุณที่มันตรงกันข้ามกับคุณอ่ะเช่นที่ผมบอก คุณเป็นคนที่ให้คุณค่ากับเวลามาก
อืม
ผมเป็นคนที่ไม่ให้คุณค่ากับเวลาเลยผมมาสายตลอดแล้วยังไง คุณจะไล่ผมออกคุณไล่ผมไม่ได้เราทำงานด้วยกัน
อืม
แล้วผมก็ไปทำงานให้มันดีๆ เพื่อมากลบความผิดของผมแต่คุณก็รู้สึกอึดอัดมาก ถูกไหม
อืมอืม
หรือบางทีคุณเห็นเพื่อนคุณทำผิดบางอย่างคุณรู้มันผิดนะ
ครับ
แต่คุณก็ไม่พูดเพราะคุณรู้ว่า คุณจะเตรียมพื้นที่ตรงนั้นอะไว้ให้กับตัวเอง ว่าคุณจะทำผิดแบบนั้นบ้างเขาจะได้ไม่มาว่าคุณเหมือนกันเหมือนคุณมาสาย คุณไม่ฟ้องเพราะว่าคุณรู้ว่าวันหนึ่งถ้าคุณมาคุณอาจจะต้องมาสายอ่ะ
อืม
เขาจะได้ไม่ฟ้องคุณเหมือนกัน แบบนี้ใคร toxic ครับผมดังนั้นในความคิด หรือความรู้สึกหรือว่าพฤติกรรมที่มันต่าง มันไม่มีถูกไม่มีผิดจริงๆเขาคิดแบบหนึ่งคุณคิดแบบหนึ่งความต่างเกิดความ toxic แต่คุณเชื่อไหม ต่อให้คุณคิดว่าความคิดของคุณดีวิธีการกระทำหรือพฤติกรรมของคุณดีอะ
ครับ
ยังไงก็ส่งผลกระทบต่อคนอื่นทั้งดีและไม่ดีอยู่ดีครับผมดังนั้นในการที่
อืม
คุณจะรับมือคุณไม่หนี คุณรับฟังความคิดเห็นของเขา
อืมก็คือปรับตัว
ใช่คุณรับฟังลองรับฟังไว้เหมือนแต่รับฟังแต่ไม่ต้องยอมรับก็ได้นะ
เข้ากับสภาพ ครับ
คุณจะได้เข้าใจในสิ่งที่เขาคิดอะ
อืม
เพราะทุกคนมีสิทธิ์คิด
ครับ
แล้วทุกคน อยากจะมีความคิดที่ดี
ครับ
แต่เราจะไม่มีความคิดที่ดีได้ถ้าเราไม่สามารถวางความคิดเดิมของเราไปก่อน
ครับ
ความคิดใหม่จะไม่มีทางเกิดขึ้นหรือเข้ามาหาคุณได้เลย คุณลองคิดสองอย่างในเวลาเดียวกันให้ผมดูหน่อยดิ
ไม่ได้เมื่อกี้นึกถึงหนึ่งกับสองมันไม่ได้อะมันก็ต้องหนึ่งก่อนแล้วมันต้องสอง
เห็นไหม นั่นแหละครับผมเราเลยจำเป็นต้องวางความคิดของเราไปก่อน
ครับ
เพื่อรับความคิดอีกความคิดหนึ่งผมไม่รู้ว่าดีไม่ดีนะ เพื่อให้คุณได้เรียนรู้ความคิดไปเรื่อยๆ
ผมว่าดีครับผมว่าดี
แต่ถ้าคุณวางความคิดของตัวเองไปไม่ได้เลยอ่ะ คุณจะไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ความคิดใหม่ๆเลย